สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปล่อยให้เจ้าไดโนเสาร์วิ่งแข่งกันนะคะ เรามาเริ่มเลยที่ไดโนเสาร์ตัวสีเขียวดำดีกว่า เปิดรอเพื่อนนะคะ นี่เลย จะได้ไปพร้อมกันนะ แล้วก็พี่เบิ้มของเรา นี่ปล่อยพี่เบิ้มไปก่อนเลย โอ้ยพี่เบิ้มของเราแซงไปหมดทุกคนแล้ว ไปหมดทุกตัวแล้ว นี่ โอ้ย พี่เบิ้มมีปีกก็เลย เร็วกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวตามไปดูพี่เบิ้มหน่อย กลับมารอเพื่อนด้วยพี่เบิ้ม ปล่อยเดินเข้าป่าดีกว่า นี่ไปนู่นเลย ริมน้ำเลยพี่เบิ้ม ได้หรือเปล่าเก่งหรือเปล่านะพี่เบิ้มไปไม่ได้แล้ว ไหนตัวอื่นๆจะไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปช่วยพี่เบิ้มกันก่อน ไม่ได้อยู่ดี ไม่เก่งเท่าน้องๆเลยพี่เบิ้ม ไม่น่ารอดนะ นี่พอให้เดินในถนนที่เป็นคอนกรีตแล้ว โอ้โหรอดนะคะ ไปดูขาพี่เบิ้มเลยพี่เบิ้ม โอเคน้องๆ ลากันไปก่อนนะคะ ดูตาไฟ ไฟตาตัวนั้นสิ โอ้ น่ากลัวจังเลย โอเค ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย